จัดไปเลยนะ วันนี้ผมมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ รถสวยรถดีน่าใช้ครับ กับรถดี segment TOYOTA CAMRY 2.0G เบนซินน้ำมัน 100% ปี 2017 สีดำคันนี้ครับ และที่สำคัญตอนนี้ใช้เงินเพียง 999 บาทนะครับ ออกรถได้ง่ายๆ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการมูลค่า 20,000 บาท เอามาดูที่ตัวรถกันหน่อย คันนี้คือรถสีดำ 2.0G ครับ ไฟหน้า สวัสดีครับ ผมพิก Perfect Car ครับผมกลับมาพบกันอีกแน่นอนนะกับ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพนะครับสปนะ <laughs> สมุทรปราการหรือว่าเขตบางนากรุงเทพเขตติดต่อนะครับ ใครเข้ามาจัดไปเลยนะ วันนี้ผมมีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ รถสวยรถดีน่าใช้ครับ กับรถดี segment TOYOTA CAMRY 2.0G เบนซินน้ำมัน 100% ปี 2017 สีดำคันนี้ครับ คันนี้ไมล์ประมาณ 150,000 โล ราคาสุดท้ายแล้วนะ Camry นะครับพี่ 697,000 บาท ผ่อนเพียงประมาณ 11,500 เท่านั้น และที่สำคัญตอนนี้ใช้เงินเพียง 999 บาทนะครับ ออกรถได้ง่ายๆ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการมูลค่า 20,000 บาท และมีส่วนลดให้อีก 50,000 บาทด้วย รับประกันสูงสุด 2 ปี 20,000 โลครับ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเคลือบสี ให้ครบจบเลย สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดราคาตรงนั้นหากส่วนลด 50,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับค่าใช้จ่ายตัวไหนอยากได้อยากสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ เอามาดูที่ตัวรถกันหน่อย คันนี้คือรถสีดำ 2.0G ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ daylight มีมาให้ครบนะฮะ ไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 2 จุดนะครับ กระจังหน้าดีไซน์สวยครับ เป็นโครเมียมยาวครับ รับกับฝากระโปรงที่มีขอบโครเมียมเหมือนกัน โอ้หน้าดูมีมิติลงตัวมากนะครับสำหรับ Camry โฉมนี้นะ เครื่องยนต์แน่นอนครับ เป็น VVTi IW นะครับ บางคนเรียกฝาเทา บางคนเรียกฝาเขียวแล้วแต่ท่านจะเรียกแล้วกันนะครับ ยางคันนี้มาเป็น Bridgestone นะครับ ขอบเดิมเลยนะ ยางปี 22 นะครับผม สวยๆครับ เดิมๆ 21560 ขอบ 16 นะสำหรับ Camry นะครับ จะเป็นล้อขอบ 16 ทั้งหมดอลลอยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแต่งนะครับ เป็นพวก Extremo พวกนั้นจะเป็นล้อ 17 นิ้วนะครับ ดีไซน์สวยครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมเพิ่มตัวรถให้ดูมีมิติมากขึ้น คิ้วนะครับบริเวณหน้าต่างเป็นโครเมียมเช่นกันครับ เสาตรงกลางให้มาเป็น no black ดำเงาเพิ่มมีมิติอย่างตัวรถมากขึ้นนะฮะผมขออนุญาตนะคันนี้ผมอาจจะถอยลึกมานิดนึงนะครับท้ายรถเข้ามาด้านในเลยนะครับ แน่นอนนะครับ VVTi W มันต้องมากับระบบเครื่องยนต์หัวฉีด D4S โลโก้มีมาด้านหลังนะครับนี่แบบนี้ 2.0G คือรุ่นย่อยเขา เปิดมาภายใน ด้านหลังโอโถกว้างขวางครับ ที่เก็บสัมภาระนี่ แม่แรงอุปกรณ์นะครับ ยางอะไหล่ครบเลย เปิดดูซีลด้านหลังกันหน่อย นี่ซีลเดิมโรงงานนะครับ ไข่ไก่แบบนี้เลยนะครับ รถไม่มีชนท้ายไม่มีตัดต่อ ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ สิ่งไหนที่เป็นไม่เป็นความจริงรับซื้อคืน 100%นะโอ้โหเดิมหมดเลย เอาเดี๋ยวมาต่อตัวรถด้านขวากันบ้างครับ ตัวรถด้านขวาเหมือนด้านซ้ายเป๊ะเลยนะฮะใช้ได้นะ สีตัวรถผมให้ 100% นะครับ สวยมากสีดำถ้าดูไม่ดีอาจจะเป็นรอยแต่คันนี้รอยหรือรอยไม่มีนะ ที่จะมีรอยก็จะเป็นพวกล้อแม็กนี่แหละนะครับ มีรอยเบียดนิดนึงนะครับ ตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบแจ้งได้ เราเอาไปเก็บงานให้ได้นะครับ เอาไปปัดเงาได้นะฮะเอาเดี๋ยวมาดูภายในกันต่อเลยครับ คันนี้มันก็คือ Camry ครับ ไม่ต่างจากทุกคันที่เรารีวิวครับ มีมาให้หมดนะ ขออนุญาตเริ่มจากที่ตัวประตูนะครับ มี Memory Seat ให้ 2 จุดนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ กระจกบริเวณด้านข้างเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับคุณผู้ชม นี่ แล้วดีไซน์ของแผงประตูนี่มีมาให้ครบนะครับ เหมือนกับคอนโซลหน้าเลยนี่ไล่ไปเลยนะครับ เป็นลายมงลายไม้นะครับ มาฮอกกานีตัวใหม่นะครับ ตัด Kevlar ด้วยนะ แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับ เลขไมล์155,000 โล ไมล์แท้ไมล์เดิม 100%ไม่กลับไม่กอนะฮะ นี่ถอยมาครับ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านดีไซน์สปอร์ตนะครับ multifunction ซ้ายขวานะครับ มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ครับ cruise control ตรงนี้มีมาให้นะ ใช้งานง่ายโตโยต้าไม่ยุ่งยาก เปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีมาให้ครับ ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีมาให้ครบครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าออโต้เช่นกัน มีการลื่นไถลครับ traction control มีตัว BSM นะครับ เป็นตัวกันรถจุดอับของสายตา มีเสียงเตือนพร้อมไฟกระพริบนะครับ เซ็นเซอร์ parking มีมาให้ด้านหลังมันจะมีเซ็นเซอร์ 4 นะฮะ ผมบอกเลยว่าได้หมดนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ ใครชอบ Camry จัดเลยนะฮะ ต่อเนื่องกับด้านหน้าครับ ระบบวิทยุเครื่องเสียงของ 2.0G จะเป็นวิทยุแบบนี้นะ CD MP3 นะครับ จะยังไม่มีหน้าจอนะฮะ แต่ก็สามารถนี่ ต่อตรงนั้นได้ครับคุณบิ๊ก เปิดขึ้นมาเป็น pop-up นะครับ นี่ USB AUX นะครับ ต่อได้เช่นกันนะเหมือนเดิมนะครับ ใช้งานง่าย แอร์ดูโอซ้ายขวาครับแยกอิสระได้ครับคุณร้อนฉันหนาวฉันหนาวเธอร้อน แยกได้หมดเลยตามที่คุณต้องการครับระบบเกียร์กันบ้างเกียร์ถุงแน่นอนครับ นี่มี sequential เหมือนกันนะตบมาที่ D แล้วไปทางขวาสิ่งทีนะครับบวกลบได้เหมือนเกียร์ manual เลย นะครับ คันนี้ก็ถือว่าสวยดีนะครับภายในเบาะส้มเช่นกันนะครับรถเดิม มาแบบนี้เลยใครที่ชอบ จัดไปนะกับ Camry 2.0G ปี 17 นะครับ ราคา 800,000 กว่านะแต่ก่อนวันนี้ คันนี้เราให้พิเศษนะ 697,000 บาทนะครับ ผ่อนเพียง 11,500 เท่านั้นเองโอเคนะผมฝากไว้ด้วยนะครับไป เครื่องยนต์คันนี้ครับเดิมสนิทนะเดิมแม้กระทั่งว่ารถเข้าใหม่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับอยากคีปลุกความเดิมไว้ สนิทสวยงาม ฝาโปร่งมีรอยเล็กน้อยครับอาจจะมีการเก็บสีมานะครับของฝากระโปรง ชิ้นส่วนอื่นๆต่างๆนี่ปั๊มเบรก ABS อยู่ในตำแหน่งเดิมเลยนะครับ คูแลนนะครับแบตเตอรี่ ใหม่มาแล้วนะครับ ถือว่าโอเคนะครับห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับใครที่ชอบอยากดู รถตัวเป็นๆเดินทางมาได้ Perfect Car ตั้งอยู่ที่ซอยราซาน 87 เขตบางนากรุงเทพนะครับหรือว่าพี่น้องคนไหนอยู่ต่างจังหวัดครับไม่สะดวกเดินทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ที่บ้านเหมือนกันนะทั่วประเทศไทยนะครับ เอายังไงผมฝากนะคันนี้คือ 2.0G ปี 17 นะครับราคา 697,000 บาทนะ ไม่เพียง 155,000 โลผ่อนประมาณ 11,500 บาทเท่านั้นนะครับ ยังไงผมฝากด้วยนะนี่ กดไลค์ด้วยกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจติดตามให้พวกเรานะครับได้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเบอร์โทรด้านล่างโทรได้เลยนะพิกนะครับสวัสดีครับ